เอาไปอภิปรายในสภาด้วยนะ
ครับ
ก็ไม่มีความคืบหน้าก็ไม่เคยเห็นข่าวในการจับกุมจนสุดท้ายเมื่อประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียกตำรวจไซเบอร์มาคุย
เอา ครับ
เขาบอกเลยว่าหลังจากที่ประชุมกรรมาธิการเนี่ยเดี๋ยวจะไปขยายผลภายในเจ็ดวันและกลับมารายงานผมก็ได้รับทราบข่าวว่าสุดท้ายมีการขยายผลจริงแล้วนำไปสู่การจับกุมพยายามจะไปจับกุมไอ้นักการเมืองท้องถิ่น
อืม
รายนี้มันน่าเศร้าเสียดายอยู่นิดนึง
ครับ
นะครับคือมันจับไม่ได้เพราะเขาหนีไปแล้วแต่ไม่เป็นไร ผมคิดว่าการขยับอะไรแบบนี้ มันแสดงให้เห็นว่าถ้ากรรมาธิการขยับเจ้าหน้าที่ของรัฐก็จะเอาจริงนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีเพื่อที่ทำอะไรฮะเพื่อที่ทำให้ประเทศของเราเนี่ย
ครับ
มันปลอดไปจากพวกสแกมพวก call center ต่างๆทั้งหมดเนี้ยผมคิดว่าเป็นไฮไลท์
ห้าเรื่องไฮไลท์ของรังสิมันต์โรม
ของ กรรมาธิการความมั่นคงนะครับ
อ่าปรบมือให้รังสิมันต์โรมหน่อยฮะ
เริ่มร้อนแรงแบบนั่งไม่ติดแล้วนั่งไม่ติดแล้ว
เริ่มร้อนแรงร้อนแรงเมื่อกี้ มายืนขู่ผมด้วยนะสุดยอดจริงผมเดี๋ยวให้พี่โอปิดท้ายผมไปที่อาจารย์เป๊กก่อนนะว่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องที่ดินอาจารย์เป๊กยังลืมนะตอนนี้สิ่งแวดล้อมนี่ไฟม่งไฟไหม้เลยเต็มไปหมดนะฮะ อ่า
ใช่เลยครับตอนนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อกี้เราคุยแตะเรื่องที่ดินไปแล้วหน่อยหนึ่งนะฮะทีนี้มาดูเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งก็จะเป็นอีกสาเหตุหลักใหญ่หลักหนึ่งของบ้านเรานะครับที่ตอนนี้เรามีมลพิษเกิดขึ้นตั้งแต่เหนือจดใต้เลย นะครับเราพูดง่ายๆว่าตอนนี้สภาพ มลพิษที่ก่อให้เกิดกับสิ่งแวดล้อมนะครับมันก็ต้องมีตั้งแต่ตอนนี้เรามีดินปนเปื้อนนะครับมีน้ำปนเปื้อน มีอากาศพิษ ดินน้ำลมและ ล่าสุดเราเจออะไรต่ออีกอันหนึ่งครับ เราเจอไฟครับดินน้ำลมไฟตอนนี้เรารับมาหมดเลยนะครับไฟไหม้ที่หนองพะวาที่บ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับพวกนี้ก็เป็นหลักหลักของเอ่อการจัดการมลพิษที่เกิดขึ้นที่ทางคณะกรรมาธิการเรานะครับเราให้ความสำคัญกับตรงนี้มากและเรา จริงๆแล้วเราเนี่ยเป็นคณะแรกที่เข้าไปที่หนองพะวานะครับก่อนที่จะเกิดเหตุเพลิงไหม้เพราะเรารู้ว่าที่นี่มันมีความเสี่ยง มีสารเคมีวางอยู่เต็มไปหมดและเราก็ได้ทางสส ในท้องที่ของเรานะครับสสชุติพงศ์สสท็อปและทางสสกฤษที่ระยองก็ได้ทำหนังสือไปถึงอุตสาหกรรมจังหวัดให้ระวังไว้นะครับผ่านมาสามวันไม่เลย ดูสิครับ นี่ครับเห็นได้ว่าเราอ่ะพยายามที่จะเข้าไปดูพื้นที่ต่างๆตรงนี้แล้วก็พยายามที่จะเอาประเด็นพวกนี้ครับมาช่วยในการป้องกันและก็แก้ไขเพื่อเพราะว่าท่านรู้ไหมครับเกิดเพลิงไหม้ครั้งหนึ่งเนี่ยพี่น้องอพยพออกจากบ้าน หนึ่งอาทิตย์กว่าจะกลับมาบ้านได้ แล้วตอนนี้ควันยังกรุ่นอยู่เลย นะครับแล้วตอนนี้ปัญหามันไม่ได้กระทบแค่สิ่งแวดล้อมตอนนี้มันมากระทบถึงเรื่องสาธารณสุขแล้วนะครับ
ไอ้ยา
เป็นภูมิแพ้ ตอนนี้ต้องเราเพิ่งมีกมธ.ไปลงพื้นที่ประชุมกับทางท้องถิ่นมาเมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมานี่เอง เราก็ต้องขอให้เขานะครับเอาเครื่องเอ็กซเรย์ปอดเพื่อที่จะไป
ครับ
ไปให้ชาวบ้านมั่นใจนะครับว่าสาธารณสุขสุขภาพเขาอ่ะเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งแวดล้อมสาธารณสุขแล้วมันยังกระทบการศึกษาอีกนะครับเพราะว่าโรงงานเนี่ยมันไปตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนห่างจากโรงเรียนแค่
เอ้า
สี่ห้าร้อย เมตรเอง น้ำใต้ดินนะครับที่มีการปนเปื้อนเนี่ยไหลเข้าไป ผ่านโรงเรียนเมื่อก่อนก็เจาะน้ำบาดาลใช้อยู่ตอนนี้น้ำบาดาลปนเปื้อนโลหะหนัก
ไอ้ยา
เด็ก ไม่สามารถใช้น้ำได้ต้องซื้อน้ำกินอีกครับแล้วก็เปิดเรียนไม่ได้อีกเพราะควัน
ครับ
ควันไฟ
อากาศก็ไม่ดี
อากาศก็ไม่ดีนะ
น้ำก็ใช้ไม่ได้
ครับเนี่ยครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างให้เห็น หนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะครับในประเทศไทยตอนนี้นะครับว่ากันว่า เรามีบ่อขยะที่ ไม่ถูกต้องมีใครมาจากสมุทรปราการไหมครับ
โอ้โหเยอะนะฮะสมุทรปราการ
เยอะนะครับ เรามีจุดเช็คอินล่าสุดของเราใช่ไหมครับที่บ่อขยะแพร่กษาใหม่จำได้ไหม
ครับ
อันนี้เราก็ไปมาแล้วนะครับแล้วมันมีการ ขยะนะครับไหลลงไปทับคลองสาธารณะเราด้วย นะครับเราปล่อยให้เกิดอย่างนี้ได้อย่างไร นะฮะอันนี้มันเป็นประเด็นที่ เรานะครับจะต้องซึ่งจริงผมอาจจะได้วิชามาจากทางคุณวิโรจน์เรื่องนี้เราคงอาจจะต้องส่งต่อให้กับทางหน่วยงานปปชไปดูว่าเฮ้ยเราปล่อยทำอะไรให้เกิดขึ้นได้ยังไง
อ่า
นะครับเคสพวกนี้นะครับที่เหนือก็มีนะฮะที่
ครับ
อำเภอศรีเทพที่เพชรบูรณ์นั่นเราก็ลงพื้นที่ไปนั่นก็เหมือนกันครับ มีการเอาบ่อขยะเนี่ยไปวางไว้ อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนและสุดท้ายนะครับ มีการรั่วไหลของสารเคมีลงไปสู่แหล่งน้ำประชาชนทั้งหมู่บ้านใช้น้ำไม่ได้ครับ
แสดงว่าปัญหาขยะเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขยะ
มันไม่ใช่แค่ขยะแล้ว
แต่มันเป็นการปนเปื้อนของสารเคมีบางอย่างด้วยที่จะกระทบกระเทือนกับครัวเรือนผู้อยู่อาศัยและชุมชน
ใช่ครับมันจะกลายเป็นกระทบเรื่องของสุขภาพตามมาแล้วนะครับแล้วก็มันกระทบต่อแล้วจะกลายเป็นวงล้อต่อ
อาจจะเป็นระยะยาวด้วย
ระยะยาวต่อด้วยนะครับพวกนี้นะครับเป็นประเด็นปัญหาที่ผมคิดว่าทางกมธ.เราให้ความสำคัญมาก เอ่อ เราเราเปิดประเด็นไว้หลายที่มากนะครับแล้วเราก็พยายามที่จะเข้าไปเข้าไปกระตุ้นให้หน่วยงานรัฐนะครับเข้าเข้าไปแก้ไขปัญหานี้มีที่อำเภอนครหลวงนะครับของสส
ครับ
ปู ชริน นั่นก็เหมือนกันครับนั่นก็มีมีปัญหาอย่างอย่างยิ่งยวดเหมือนกันเพราะว่ามีการเอ่อเอาถ่านหินไปวางกองไว้
ครับ
แล้วก็ลำลำเอ่อห้วยแม่น้ำป่าสักเล็กๆอะครับแต่เขาเอาเรือเรือเดินสมุทรวิ่งเข้าไปเพื่อจะขนเอาถ่านหินเพื่อเพื่อไปกระจายต่อให้กับโรง
ครับ
โรงจานซีเมนต์ซึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่ซึ่งนั่นก็เป็นปัญหาที่ที่ผมคิดว่า
ครับ
เราต้องดำเนินการแก้ไขอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางกมธ.เราจับตาประเด็นพวกนี้ทั้งหมดนะครับ และเราก็ลงพื้นที่ไปหมดแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็เราก็จะมีแผนการอย่างที่ทางทางคุณวิโรจน์ได้นำไว้เหมือนกัน ตอนนี้อาจจะต้องใช้หน่วยงานปกช.เข้าไปดูว่าหน่วยงานราชการเนี่ย
อืมครับ
หลับหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็กฎหมาย พี อาร์ ที อาร์ ด้วยนะที่
ใช่ใช่ครับตอน
ที่ก้าวไกลกำลังจะพยายามที่จะ
ตอนนี้เรื่องของ
เสนอเข้าสู่สภาถึงยังไงถึงถึงไหนแล้วมั้งครับ
เรื่องของนโยบายนะครับ จะมีส่วนต่อมาคือว่าตอนนี้เรามี เรื่องของ พี อาร์ ที อาร์ ก็คือการเปิดเผยข้อมูลมลพิษนะครับ ว่าโรงงานหรือว่าหน่วยงานใดก็ตามที่เก็บสารพิษหรือว่าสารอันตรายเนี่ยไว้ข้างๆบ้านคุณเนี่ยคุณต้องเปิดเผยให้กับสาธารณชนรับรู้นะฮะในขณะเดียวกันเราก็มีพรบเรื่องของการจัดการขยะและการหมุนเวียนทรัพยากรอีกอันหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นนโยบายที่ ประชาสัมพันธ์เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เราจะมีการจัดสัมมนาเพื่อที่จะ สรุปเรื่องเกี่ยวกับการตั้งอนุกรรมาธิการเพื่อศึกษาแนวทางการแก้ไขปัญหาการจัดการขยะอย่างบูรณาการ
ครับผม อ่า
อันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับที่รัฐสภาขอเชิญนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นการสรุปให้เห็นเลยว่าบ้านเราต้องมีการปรับปรุงหรือแก้ไขในการจัดการบริหารขยะอย่างไรนะครับ ซึ่งพรรคก้าวไกลเราก็ได้ยื่นไปแล้ว
ครับ
ครับผม
อ่าก็มีทั้งเรื่องที่ดินที่เป็นข้อพิพาทนะครับแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับก็นี่ก็คือบทบาทของคณะกรรมาธิการที่ดินและสิ่งแวดล้อมนะครับโดยอาจารย์พูนศักดิ์นะครับสุดท้ายครับเอาละไม่เป็นไรครับพี่อย่าเพิ่งกังวลเรื่องเวลาเดี๋ยวผมไปขโมยเขามาให้
อ่า
<laughs> อาจารย์บอกผม
เอาขอไฮไลท์พี่โอแบบเต็มที่เต็มเหนียว นะสุดท้ายนะก่อนทิ้งท้ายเวทีนี้นะครับ
โอเค ครับนิดนึงครับคือผม ผมเป็นครอบครัวเกษตรกรนะนะครับแล้วเราก็มาจาก ผู้คนคนธรรมดาที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร ทุกชีวิตมันต้องการความหวัง คนจนมันเหนื่อยฮะการเป็นคนจนเนี่ยมันเหนื่อย แล้วมันก็ลำบากมากแล้วก็มันทุกข์ใจทุกวันเนาะ เพราะฉะนั้นภาคเกษตรเนี่ยเราไม่ต้องการที่เห็นการส่งต่อภาวะหนี้สินให้กับคนรุ่นถัดไปเราไม่ต้องส่งต้องการส่งต่อเกษตรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์
อือฮึ
ไม่ต้องการส่งต่อเกษตรที่มันเหลียวน้ำท่วมน้ำแล้ง
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราไม่อยากจะส่งต่อแบบนี้แต่ถามว่าการมาที่การเกษตรเนี่ย
ครับ
นะครับ ในเรื่องของพี่น้องชาวประมงผมอยากที่จะต้องเคลมนิดหนึ่งนะครับว่าในสภาที่ชุดแรกในสมัยแรกของผมเองเนี่ยผมได้ผลักดันอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวประมงเพราะเขาได้รับผลกระทบจากพรกสองห้าประมงสองห้าห้าแปดซึ่งมันเป็นเรื่องของการควบคุมมากกว่าอาจารย์มีการควบคุมและลงโทษจนกระทั่งเราจะเห็นว่าพื้นที่มาจากพี่น้องชาวประมงนี่เรียกว่าวิกฤตกันเลยทีเดียว
อือฮึ เรื่องประมงนี่ก็สำคัญ ครับ
นะครับ ไม่มีพรรคการเมืองใดๆเลยอาจจะต้องกล่าวพาดพิงไปถึงก็ได้นะว่ากว่าที่จะเข้ามารับลูกหรือว่าจะเห็นความทุกข์ร้อนของพี่น้องชาวประมงเนี่ยก็เกือบที่จะเป็นปีที่สี่สุดท้ายของ เราในสสชุดแรกของเรา
ชุดแรกต้องรอปีที่สี่
อ่า ก็เกือบจะหมด วาระจนกระทั่งกฎหมายไม่สามารถจะเข้าสภาได้ทันในวาระแรกเพราะฉะนั้นตอนนี้กฎหมายประมงเพิ่งจะได้ขยับขับเคลื่อนนะครับมีการการยกร่างซึ่งเรารู้ดีว่าน้ำตาของพี่น้องชาวประมงนั้นลำบากมากๆก็อยากจะบอกถึงพี่น้องชาวประมงไปด้วยนะครับว่า พรรคก้าวไกลยังเดินหน้าอย่างเต็มที่ในการที่จะให้ชีวิตของพี่น้องชาวประมงนั้นสามารถที่จะฟื้นกลับคืนมา มาดูแลเศรษฐกิจมาดูแลครอบครัวนะครับมาเป็นเจ้าทะเลกันอีกเหมือนเดิมสร้างอำนาจอันยิ่งใหญ่ของ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วครับครม.
ตอนนี้ตอนนี้ก็มีการตั้งคณะกรรมการยกร่างอยู่นะครับอาจารย์ตอนนี้นะครับ
ประมงครับ มียังอยู่ในชั้นกรรมาธิการแล้ว
อยู่ในชั้นกรรมาธิการยกร่างแล้วนะครับ
ก็ได้ลุ้นได้ลุ้นนะครับเดี๋ยวก็จะเข้าวาระสองวาระสามแล้ว
ก็ได้ลุ้นครับก็พรรคเราก็เข้าไปทำงานตรงนี้อย่างเต็มที่แต่เมื่อเวลามีไม่มากผมเสนออย่างนี้อีกนิดเดียวนะครับว่าผมได้มีการนำเสนอต่อท่านรัฐมนตรีธรรมนัสเอาไว้นะครับว่า
ครับ
ในเรื่องของเกษตรในสามจังหวัดภาคตะวันออกที่มีการเก็บเกี่ยวในปีนี้เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยนะครับกรรมาธิการเกษตรจะมีการจัดเวทีเพื่อการถอดบทเรียนว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างในแต่ละปี คือเกษตรอย่างนี้ฮะในภาคตะวันออกพูดง่ายๆว่าพอเสร็จที่ฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำก็ดีเรื่อง แรงงานก็ดีเรื่องราคาก็ดีเรื่องตลาดอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยโลจิสติกด้วยอย่างเงี้ยนะครับเราไม่เคยมาถอดบทเรียนเลยว่าปีที่ผ่านมามันมีปัญหาอะไร
ครับ
ทุกอย่างมันเลยเป็นเรื่องซ้ำๆเดิมๆเรามีปัญหาเรื่องแรงงานแรงงานไม่พอไม่มีแรงงานในการเก็บเกี่ยวราคาผลผลิตผันผวนตกต่ำจะทำอย่างไร
ครับ
เพราะฉะนั้นกรรมาธิการเราเห็นตรงนี้ครับว่าอย่างที่โรมบอกนะครับว่าเราเราบางทีรัฐบาลเองก็ทำตามเสียงเรียกร้องหรือเสียงกรนด่าของพี่น้อง ประชาชนเพราะฉะนั้นผมเองในฐานะประธานกรรมาธิการเกษตรเนี่ยเราจะเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรในการที่จะส่งเสียงดูแลและติดตามการทำงานของรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะส่งต่อ ภาคเกษตรที่ตอนนี้เรามีนักเกษตรผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่เองที่จะเข้ามาเนี่ยให้เขาสึกภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรของไทยเราได้นะครับที่จะแข่งขันก็ได้เหมือนกับรัฐบาลในต่างประเทศเนี่ยเขาสนับสนุนคนรุ่นใหม่ซึ่งจริงๆในอย่าง
ครับ
Smart Farmer เองเนี่ยผมคิดว่าเราเองจะต้องให้มาสนใจอย่างนี้มากๆเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ภาคเกษตรจะมีแต่คนสูงอายุแทบทั้งนั้น แต่เราต้องเปิดโอกาสให้เขาไม่ใช่ส่งต่อเรื่องของหนี้สินไม่ใช่ส่งต่อในเรื่องของการขาดแคลนแต่เราจะต้องส่งเสริมให้มากขึ้นการมาที่การเกษตรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพาะเลี้ยงอันนี้อยากจริงๆอยากจะพูดนิดหนึ่งอาจารย์ว่าเรื่องของการเพาะเลี้ยงปลากระพงเนี่ย
ครับ
มาร้องเรียนที่กรรมาธิการเกษตรนะครับว่าราคาได้ตกต่ำมากเพราะมีการนำเข้ามาจากมาเลเซีย
แต่นึ่งมะนาวมันอร่อยมากนะพี่
อ่าก็ปรากฏว่าสถานการณ์ณวันนี้ต้องถือว่าเมื่อกี้ก็ได้คุยกันนะกับพี่น้องที่เขามามาร่วมเวทีด้วยกันเนี่ย
ขนาดปลากระพงยังมาจากมาเลเซียเลยฮะ
ปลากระพงมาจากมาเลเซียคือจริงๆการนำเข้าตามข้อตกลงเขตเรื่องของการการค้าเสรีเนี่ยคือมันไม่ควรเสรีจนกระทั่งพี่น้องเกษตรกรเราต้องได้รับความเดือดร้อนผมผมไม่เห็นด้วยถ้าจะเสรีขนาดนั้นตรงบ้านเราเองเนี่ยเราเราเราเรียกว่าหายนะหรือชิบหายเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ครับ
พอการมาธิการเกษตรมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้เนี่ยก็มีมาตรการในการเข้มงวดในการที่จะดูปลากระพงที่จะมาจากมาเลเซียเนาะก็มีการตรวจสอบกันอย่างเข้มข้นก็สามารถสกัดปลาจากมาเลเซียไปได้เป็นจำนวนมากราคาภายในประเทศก็ดีขึ้นอาจารย์
อือฮึ
ตอนนี้เขาอยู่รอดแล้วก็ไปได้ฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ทำ
ปลากระพง
ปลากระพงเพาะเลี้ยงกุ้งหรืออะไรต่างก็แล้วแต่
ตีนไก่บราซิลปลาหมึกจากอาร์เจนตินา ปลากระพงจะมาจากมาเลเซียเลยฮะ
นะครับ แล้วก็เรื่องของการที่จะดูแลเรื่องคุณภาพผลไม้นะครับเพื่อให้เรายืนหนึ่งในเวทีทุเรียนโลกเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่การบรรณาธิการเกษตรของผมเองก็จะให้ความสำคัญนะครับเรื่องปศุสัตว์เนาะแล้วก็ในเรื่องของพืชไร่นะครับแล้วก็ระบบสหกรณ์เราเชื่อว่า
ครับ ให้ความสำคัญ
พี่น้องเกษตรกรจริงๆต้องมีการรวมกลุ่มเพื่อสร้างอำนาจการต่อรองร่วมคิดร่วมผลิตร่วมขายต้องเกิดพลังของกัน ที่มีความเข้มแข็งให้ได้จริงๆอันนี้ก็คิดว่าการมาธิการภายใต้เวลาจำกัดผมพูดรวมๆแค่นี้อาจารย์จริงๆแล้วอยากจะโม้อีกตั้งหลายอันที่ทำไป
ครับ โอ้ยจริงนี่ได้หลายเรื่องครับนะก็จริงๆแล้วเท่าที่ฟังพี่โอศักดินัยมานะครับสสตราดของเรานะครับสสหนึ่งเดียวแกชอบบอกผมว่านะแกเป็นสสที่หล่อที่สุดในจังหวัดครับผมก็คิดจริงเหรอเปล่าครับจังหวัดเขามีสสคนเดียวครับ
อันนี้จริงอันนี้จริงครับ
แต่นี่ฮะเห็นหลายเรื่องอย่างนี้นะฮะที่ถูกแซวนะถูกรัฐมนตรีแซวว่าเดินตามผมต้อยๆผมเถียงให้ฮะว่าไม่ได้เดินตามครับเดินข้างหลังเนี่ยคอยบอกทางเฮ้ยพรบประมงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลากระพงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมังคุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุเรียนถ้าเดินนำหน้ามันจะไปบอกทางได้ไหมฮะ
เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง
นี่ฮะศักดินา เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลงนะฮะเอาละครับวันนี้ก็น่าจะมาหอมปากหอมคอนะครับอาจจะเกินเวลาสักหน่อยเกินเวลาแล้วครับพี่เกินเวลา นะ นะ เดี๋ยวหมดเวลาแล้วนะฮะ เดี๋ยวฟัง section ต่อไป
คุณลุงเดี๋ยว
คุณคุณลุงฮะเดี๋ยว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 อย่างเงี้ยเดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวเราคุยกันนอกรอบ
หลังจากเสร็จก็ได้
เดี๋ยวคุยนอกรอบอ่านะครับ
คุยข้างล่างเวทีเดี๋ยวคุยข้างล่างเวทีเพราะต้องยกเวทีให้กับช่วงต่อไป
เดี๋ยวคุยข้างเวที นะครับ เพราะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับและนี่ก็คือบทบาทของกรรมาธิการของก้าวไกลครับปรบมือครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณ
ครับฝาก
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ติดตามผลงานด้วยนะครับ
สวัสดีครับ